Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ด้วยไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีโดยครู.A ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีเมษจับไพ่เพื่อขอให้ไพ่ทำนายดวงของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคม65 ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะรายละเอียดของลัคนาและราศีอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะเลื่อนลงมาดูนะคะหากใครยังไม่ทราบรายละเอียดของวันที่ของราศีแล้วก็ในเรื่องของลัคนาค่ะ ชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ Knight of Swords The Sun Queen of Swords Justice Page of Wands King of Pentacles The Hierophant The World Nine of Wands Three of Wands ดวงของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะคะในเดือนพฤษภาอากาศร้อนใจร้อนอย่าวู่วามนะคะความเร็วอาจเป็นเหตุให้เกิดอันตรายหรือว่าปัญหาได้ค่ะใจเร็วด่วนได้จะเสียการนะคะอย่าวู่วามนะคะใจเย็นๆค่ะความสำเร็จบังเกิดค่ะมีเกณฑ์ว่าสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ลงมือทำไปนั้นนะคะมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะความสำเร็จมาแล้วนะคะจะทำอะไรก็รีบทำค่ะเพราะว่าดวงเปิดแล้วนะคะรีบได้แต่อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะโอกาสมารีบฉกฉวยเอาโอกาสนั้นทำให้สำเร็จนะคะคนที่ กำลังจะ ไปสมัครงานนะคะหรือว่าคนที่กำลังจะทำธุรกิจนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าไปสมัครงานติดต่องานนะคะไปขายงานไปขายโปรเจกต์มีโอกาสว่าจะได้เพราะความสำเร็จมาแล้วนะคะจะทำอะไรก็มักจะได้รับการตอบสนองการตอบรับได้เป็นอย่างดีค่ะความสำเร็จมาแล้วนะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆนะคะจะสามารถที่จะเคลียร์ได้แก้ไขได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวนะคะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาได้ด้วยความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งของตัวเองค่ะนอกจากนี้นะคะบุคคลรอบข้างของคุณยังเป็นคนที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือแล้วเขาก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนคุณด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลค่ะจะดีลงานกับเจ้านายนะคะขอให้ใช้ความกล้าหน่อยแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลคุยกันนะคะ Justice ค่ะนะคะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามานะคะจะขับรถเนี่ยให้ระวังโดนจับความเร็วนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอาจจะมีเหตุทะเลาะวิวาทนะคะต้องไปเจอกันที่โรงพักนะคะ เรื่องของเอกสารต่างๆนะคะให้ระมัดระวังอย่าใจเร็วด่วนได้นะคะควรที่จะอ่านให้ถี่ถ้วน รอบคอบก่อนนะคะก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปอาจจะต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับหรือว่าความถี่ถ้วนต่างๆนะคะในการที่จะ ทำอะไรนะคะให้ระมัดระวังว่าอาจจะมีเรื่องที่จะต้องผิดพลาดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับหรือกฎหมายค่ะนะคะบุตรหลานบริวารอาจจะดื้อดึงดื้อรั้นหน่อยนะคะในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะไม่ค่อยอ่านหนังสือไม่ค่อยที่จะเรียนอะไรเพิ่มเติมดังนั้นต้องมีการกำราบกำชับนะคะคอยตักเตือนกันนิดนึงสำหรับบุตรหลานบริวารนะคะให้มีความ alert ให้มีความตื่นตัวในการขยันขันแข็งในการที่จะเล่าเรียนหรือว่าทำงานด้วยนะคะในเรื่องของเงินทองทองเนี่ย สบายใจหายห่วงนะคะมาพร้อมกับความสำเร็จติดต่องานเกี่ยวกับเรื่องของการขายงานเรื่องของรายได้นะคะเรื่องของค่าจ้างเรื่องของผลกำไรการค้าการขายหรือว่าการติดต่อคนร่ำรวยติดต่อแบงก์ธนาคารต่างๆมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะขอให้มีความรอบคอบมีเหตุมีผลแล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้านะคะต่อไปค่ะ ไพ่พระเกิดขึ้นมาจะทำอะไรขอให้นึกถึง คุณงามความดีบารมีนะคะอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของบาปนะคะเพราะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเจอกับความทุกข์หรือว่าเรื่องของกรรมมาสนองด้วยนะคะใครที่ทำความดีอยู่เสมอสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอจะชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ The World มาแล้วความสุขบังเกิดกับครอบครัวถ้าพาครอบครัวไปทำบุญร่วมกันหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็นึกถึงนะคะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะบุตรหลานบริวารนะคะญาติสนิทมิตรสหายแผ่เมตตาให้ไปด้วยจะส่งเสริมทำให้ชีวิตเนี่ยจะมีความราบรื่นนะคะมีความรักใคร่สมัครสมานปองดองกันได้เป็นอย่างดีด้วยบุญบารมีที่ตัวเองทำแล้วก็เลี่ยงในเรื่องของการที่จะไปทำให้ใครโกรธเพราะว่าแค่ทำให้เขาโกรธก็เป็นบาปแล้วนะคะเราก็จะต้องชดใช้บาปกรรมที่เราทำนี่แหละค่ะเคราะห์ไม่ดีอย่าไปโทษว่า อุ๊ยทำไมดวงไม่ดีเลยเคราะห์ไม่ดีเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าผลของการกระทำบาปของเราที่ผ่านมาเราก็ต้องมาชดใช้นะคะเคราะห์กรรมของเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะนะคะ Knight of Wands เกิดขึ้นมานะคะคุณเนี่ยมีความกระตือรือร้นอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่นะคะถ้าเพิ่งเรียนจบก็อยากจะไปทำงานหรือว่าอยากจะไปศึกษาต่อนะคะมีการที่จะเดินทางด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นความกระตือรือร้นของคุณจะนำพาซึ่งความก้าวหน้านะคะรุ่งเรืองในเรื่องของการงานนะคะใครที่ มีเกณฑ์ว่าอยากจะติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ดีการเรียนก็ดีนะคะเรื่องของธุรกิจการค้าการขายเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการไปได้เลยนะคะโอกาสมาแล้วก็รีบฉกฉวยหน่อยนะคะแล้วก็ไพ่ของความสำเร็จบังเกิดแล้วนะคะคิดจะไปติดต่อพูดจาเจรจาติดต่องานอะไรนะคะธุรกิจอะไรกับใครก็ดำเนินการได้เลยค่ะนะคะแต่ก็ต้องวางแผนเตรียมตัวให้ดีนะคะวางแผนในเรื่องของข้อมูลต่างๆให้ดีด้วยนะคะมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็การทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นหมู่คณะนะคะทำงานร่วมกับคนอื่นนั้นจะเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นเข้ากันได้ด้วยดีค่ะพบความสำเร็จค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาขอให้ไพ่ทำนายเพิ่มเติมค่ะว่าเบื้องบนอยากบอกอยากสื่ออยากทำนายอะไรให้กับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคม 2565 บ้างนะคะช่วยกรุณาส่งคำทำนายนั้นผ่านหน้าไพ่ให้ครูเอได้อ่านนะคะแล้วก็ทำนายให้กับทุกคนด้วยค่ะ เสี่ยงหยิบไพ่นะคะ Three of Wands The Emperor King of Wands The Chariot Wheel of Fortune Page Eight of Pentacles The Star Strength Queen of Pentacles Five of Cups Page of Cups The Hierophant สิ่งที่ไพ่นะคะทำนายมาใน 12 ใบในสำรับที่ 2 นี้เรื่องการงานค่ะนะคะเพราะว่าได้ไพ่ที่เป็นการงานเนี่ยนะคะมาด้วยกัน 2 ใบการงานมีความสามารถมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือการงานมีการเดินทางการงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่จะต้องเป็นทีมเป็นหมู่คณะมีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จแต่ก็ต้องกระตือรือร้นหน่อยนะคะการงานถ้าจะไปดีลงานอะไรกับใครเนี่ยนะคะติดต่ออะไรกับใครขอให้ใจป่านิดนึงนะคะมีการอาจจะต้องมีการเลี้ยงมีการ พากันไปเลี้ยงนะคะแล้วคุณเป็นเจ้ามือนะคะถ้าทำงานเป็นทีมแล้วประสบความสำเร็จหรือว่า เพื่อเป็นการเสริมกำลังใจเนี่ยควรที่จะมีการเลี้ยงนะคะเลี้ยงอาหารมีการตอบแทนนะคะเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้หมู่คณะนะคะได้ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ที่จะช่วย ปูทางหรือว่า ชี้แนะแนวทางหรือว่า support นะคะให้การงานของคุณนั้นมันประสบความสำเร็จมันราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางนะคะ ชิปปิ้งก็ดีนะคะการสื่อสารการขนส่งก็ดีนะคะจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะคะใครที่ทำงานอยู่ในระดับของผู้บริหารนะคะทีมงานของคุณลูกน้องของคุณนั้นจะช่วยกันนะคะช่วยทำให้ งานของคุณนั้นมันก้าวหน้ามันรุ่ล่วงมันประสบความสำเร็จได้ด้วยดีแล้วก็ควรที่จะมีการตอบแทนลูกน้องนะคะ บริวารของตัวเองนะคะด้วยการเลี้ยงอาหารหรือว่าการที่จะให้ขวัญและกำลังใจนะคะด้วยการ เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆหรือว่าการเลี้ยงอาหารเนี่ยจะดีกว่านะคะพากันไปเลี้ยงฉลองอย่างเงี้ยจะดีกว่าถ้างานประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยโชคดีนะคะมีโอกาสถูกหวยหรือว่ามีโชคทางด้านการเสี่ยงได้เงินก้อนนะอันนี้ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ถูกหวยได้หรือว่ามีโชคทางด้านการเสี่ยงได้แล้วก็ไพ่ เงินก้อนนะคะเงินก้อนลงมือนะคะได้โชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตค่ะโชคดีนะคะบางคนอาจจะได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงได้รับเงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโตค่ะนะคะโดยเฉพาะถ้าจะเสี่ยงโชคเนี่ยให้เสี่ยงกับผู้หญิงนะคะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยให้ซื้อกับผู้หญิงหรือว่าทำงานอะไรดีลงานอะไรหวังผลประโยชน์อะไรเนี่ยนะคะก็ให้ไปดีลกับผู้หญิงหรือชาวต่างชาติก็ได้มีเกณฑ์ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะราบรื่นได้โชคก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตค่ะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะต้องได้ ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามไม่แน่นะบางคนอาจจะได้โชคแล้วได้เงินมาแล้วเนี่ยเอาไปเสริมความงามนะคะเอาไปฉีดฟิลเลอร์นะคะหรือว่าไปทำศัลยกรรมต่างๆนะคะมีเกณฑ์ว่าอยากจะทำตัวเองให้สวยขึ้นให้ดูดีขึ้นนะคะผู้ชายก็ทำได้นะคะอาจจะไปทำในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลดความอ้วนหรือว่าเข้ายิมเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะทำให้ตัวเองดู strong ขึ้นดูเข้มแข็งขึ้นนะคะดู smart ขึ้นก็ได้ค่ะเพราะว่ามีเงินแล้วนะคะโชคเข้ามาแล้วมีเงินแล้วอยากจะเอาไปเสริมบุคลิกภาพทำให้ตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้นหน้าตาดีขึ้นนะคะดึงดูดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยสบายใจได้เลยนะคะไพ่เงินก็มาอีกนะคะไพ่เศรษฐีนีมาดังนั้นโชคจะมีโชคกับผู้หญิงหรือว่าคนที่เป็นราศีเมษเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีโชคมากเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าต้องทำบุญด้วยนะคะสร้างบารมีด้วยค่ะนะคะ ถ้าอยากจะมีโชคก็ต้องให้ทานนะคะให้ทานเสริมโชคเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะแล้วก็การที่ไม่ได้เบียดเบียนใครคิดอะไรที่มันเป็นบวกนะคะ positive thinking นะคะก็จะช่วยทำให้คุณนั้น ได้รับโชคเหมือนเปิดโชคเปิดดวงค่ะถ้าเราคิดลบ negative เนี่ยมันก็จะดึงดูดอะไรที่ไม่ดีลบๆเนี่ยเข้ามาแต่ถ้าเราคิดดีปุ๊บเนี่ยแล้วเราทำดีด้วยสร้างบารมีด้วยนะคะ ทำทานด้วยก็จะยิ่งทำให้ดวงของเราเปิดมากขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งดีๆโชคลาภเงินทองเนี่ยเข้ามานะคะแต่สำหรับเรื่องของความรักอย่าไปคาดหวังอะไรมากค่ะนะคะเพราะว่า ดวงความรัก อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักนะคะอาจจะเป็นประเภท lucky in game นะคะโชคดีในเรื่องของการงานการเงินแต่ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นักนะคะคนโสดนะคะก็ยังพอรอดตัวไปไม่มีใครมาทำให้แบบว่าหงุดหงิดกวนใจนะคะแต่ว่าอาจจะค่อนข้างที่จะเดียวดายหน่อยนะคะจะ มีใครเข้ามาจีบเข้ามาอะไรนะคะหรือมีคนคุยเนี่ยก็มีนะคะก็มีแต่ว่ายังไม่ได้จริงจังซีเรียสถึงขนาดแบบจะเป็น long แบบ relationship นะคะ long term relationship อะไรยังไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะแค่มีคนคุยนะคะหรือเป็นลักษณะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์พี่ๆน้องๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปคุยกันไปก่อนนะคะดูเคมีกันก่อนว่าเข้ากันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะอย่างที่บอกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากนักนะคะคิดในทางที่บวกเข้าไว้ค่ะบางทีเขาทำให้เราโกรธไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็ปลงๆซะบ้างหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบว่าลองเปลี่ยนความคิดอะคิดไปในทางที่ดีบ้างหรือว่าละ แบบสกิปข้ามไปบ้างนะคะก็จะทำให้ตัวเราเองนั่นแหละสบายใจขึ้นนะคะการคิดบวกคิดดีเนี่ยผลน่ะมันเกิดจากตัวมันเกิดกับตัวเรา ผลมันเกิดกับเราและเกิดกับตัวเราด้วยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเครียดแล้วก็ไม่ต้องมาโกรธเกรี้ยวอะไรนะคะเสียดายเส้นประสาทแตกซะเปล่าๆนะคะดังนั้นก็รักตัวเองด้วยการไม่โกรธใครรักตัวเองด้วยการให้อภัยเยอะๆรักตัวเองด้วยการคิดในทางที่ดีคิดบวกนะคะก็จะช่วยทำให้คุณนั้น มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะก็ ดูรวมๆแล้วนะคะในเรื่องของอาจารย์จะขอสรุปอีกทีนึงนะคะว่าเรื่องการเงินการงานดีมากๆนะคะเรื่องของความรักคนมีคู่อาจจะต้อง ทำใจนิดนึงอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากนักแต่ไม่ถึงขนาดเสียหายเลิกลากันไปนะคะคนที่ยังโสดมีเกณฑ์ว่าจะมีคนคุยมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่แบบ stable มากนักนะคะยังไม่ที่แบบเป็นลักษณะของการที่จะแบบคบกันไปยาวๆนะคะในเรื่องของ อะไรอีกโชคลาภมีแน่นอนนะคะโชคลาภมีเกณฑ์ที่ได้โชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะก็เป็นลักษณะของการที่ใช้ชีวิตทั่วๆไปอาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการงานนะคะจากการเดินทางบ้างแต่ว่าถ้าเราเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้สุขภาพนั้นมันดีขึ้นแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะก็คงจะเพียงพอนะคะพอที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะในเดือนพฤษภาคม2565ค่ะขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตาม Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by ครูเอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ